จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพาลัง สาธุสาธุนี่บัวบาน
ดูบัวบานนะครับดูก็จะเตะมาแล้วโอ้โห
เออเหยียบเด่นดี
บานเหยียบยังบางนั้นเล่นลูก
ดีพอมึงรวยเนาะ
เล่น นะ น้องทำอะไรนะนะ
ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว นอนไงห้าว นอนลง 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 นอนลง
บอกนอนนอนจริงๆด้วยนะครับโอ้โหเชื่อฟังคำสั่งพ่อมาก
นอนลง นอนลงนอน นอนลง
มาที่ไหนอย่างนั้นช้าง บัวบอกตัวอะไรมาขึ้นหลังเนี่ย เล่นนี่ยัง
อ่ะ ถ่ายอะไรเร็วๆหลวงตาไม่หรอกสีนิมนต์หลวงตา
ไม่ยังอยู่ ไม่ใส่เสื้อ
หลวงตาครับ นิมนต์เลยครับผม
อ๋อเสือไป
เดี๋ยวผมสีใส่เป็นปัจจัย
เสือนิมนต์หลวงพ่อนะครับ มีนิมนต์หลวงพ่อมา ให้บัวบานใส่บาตรนะครับ
ออกมันวะ เดี๋ยวหาเรื่องปลดก่อนหาเรื่องปลด
แล้วก็อยู่ใกล้
แป๊บนึงนะครับ โอ้ย
ใส่เนี่ยใส่บาตร อุ้ยยังก็อยู่ใกล้
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยว หลวงตา จะอยู่นะครับ กำลังเอาที่ ปลดช้างมานะ
นิมนต์หลวงพ่อไปแล้วนะครับ ให้บัวบานใส่บาตร
หลวงพ่อเลี้ยงช้างนะครับ หาที่ผมเห็น เอาบุญเลยบ่วะ เห็นบ่
เราได้นิมนต์หลวงพ่อไว้ รอบัวบานใส่บาตรนะครับ เราปลดโซ่ให้บัวบานใส่บาตรก่อน
เอา
ให้บัวบานใส่บาตรนะครับ
เอา ใส่มาพี่น้อง เอา เก็บ ดู โอ้ย เก็บ เก็บ
บัวบานใส่บาตรให้หลวงพ่อ ครับ
อืม
ใส่บาตรที่บ้านตอนเช้านะครับ
เก็บ ลงลง ลง ลง
พรแล้ว
ลง
บัวบานรับพรแล้ว
ลง
แล้วบัวบานก็จะนั่งรับพรกับหลวง พ่อนะครับ
ลงสมบูรณ์
รับพร จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพาลัง สาธุ สาธุสาธุอีกบัวบาน
เสียง
เสียงค่อยนะครับบัวบานตอนเช้า
อยู่ก่อน ผูกไปก่อน
แล้วก็มีสมุนประตูบัวลอยบัวหลวง
โหวันนี้ใส่บาตรครบแก๊งเลยนะครับ
มา วันนี้ครบแก๊งเลยตระกูลบัวครบแก๊ง
1 2 3 4แต่อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรเนี่ย
อันนั้นบัวแดง
บัวแดง แน่ๆไม่อยากผูกก็ดิ แน่ๆแน่ๆสมองเลย เฮ้ย
หลังจากใส่
สมองเลย
บาตรหลวงพ่อเสร็จนะครับ บัวบานจะนอนอย่างเดียวจะนั่งอย่างเดียวนะ
ยิน พอดีมี FC หลายท่านบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นบัวบานใส่บาตรเลยผมเนี่ยไม่กล้าใส่คนเดียวนะครับเพราะว่าเอาไม่อยู่หรอก ไม่ใช่ว่าเขาดื้อเขามึนนะ แล้วพอดีเห็น เมื่อเช้าเห็นตังค์60 บาทพอดีอยู่ข้างหน้า จะเห็นพระสามรูปเดินผ่านทุกวัน เลยคิดว่าน่าจะใส่ บาตรนะวันหลังอาจจะ หุงข้าวนะครับใส่บาตร แทนคุณตา อันนี้ตัวยูเลตัวมุนแน่นหรอวะ เสียมันหลุดนี่
ตอนเช้าก็จะมีตระกูลบัวมาเฝ้าบัวบานนะครับ
อ๋อ
มีอารักขาด้วย
อันนี้คืออิ่มแล้วนี่ อิ่มแล้วนี่ไม่กินแล้วนี่
ไหน
นี่ ยังไม่กินให้ชื่นกินดีกว่าบัว
บัวน่าจะอิ่มนะครับ ต้องเอาไปให้ชื่นโอ้ชื่นกินหมดเลย ชื่นชอบกินสับปะรด ดูนะครับชื่น กินสับปะรดดีมากเลย
เอ๊ะดูบัวเอ๊ะ เองเล็กแท้เองนี่
ดูบัวบานนะครับดู ก็จะเตะมาแล้วอ๋อ
อย่าเป็น ดี
บานเหยียบยังบางนัดเล่นลูก
ดีพอมึงรวยเนาะ พอมึงเงินหลายเนาะ พอเงินหลายเนาะ
บัวบานเอาสับปะรดให้ไม่กินนะครับเล่นนะครับเขากินอิ่ม เวลาบัวบานอิ่มก็จะ เล่น นะ ร้องทำอะไรนะนะ
ของขึ้นแล้วของขึ้นแล้ว
ดู
นี่บานของขึ้นแล้ว
บัวบานทำอะไร
หลายสายว่าหลายมันก็ไล่ออก
บาน
นั่นไงห้าวแล้วไง เดี๋ยว เตะกันนะครับผมพ่อกับลูก อัสโซ อะไรแล้วเหรอ
ดูความอ้อน ของบัวบานนะครับ
ไม่ได้ขึ้นครับโอ้โห ไม่มีเทครับ
ไม่มีเทหรอกตัวนี้
ดูได้ฟังอยู่
คานมาบัว คานมาแล้ว จะโดนเทไหมนะครับ
บัว บัว
ไป ไป บัวบานบอกตัวอะไรมาขึ้นหลังนะครับ
หล่อครับ ขึ้น
บัวเทเลย อีกไม่นานเขาก็จะเทพ่อเขาลงนะครับ
เล่นกัน
จะเทไหมบานเทไหม
โอเค เย้
เทไหมเทไหม
กดกอกเหรอ จับใส่แยงเลยเหรอ
มาบัวเทไหม
เหมือนสนุกนะตื่นมาขี่ช้างเล่นนี่
นั่งลง
เอาไงเอาไงเอา เย้แน่แน่แน่
เอา
แน่เอาลง
ดูว่าเขาจะทำอะไรกับพ่อเขา
เอาลงเอาลง เอาลง เอาลง
ไม่นอนครับไม่นอน
เอาลง เอาลง เอาลง
นะ บัวบานทำอะไรนะครับ
นอนลง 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 นอนลง
บอกนอนนอนจริงๆด้วยนะครับโอ้โหเชื่อฟังคำสั่งพ่อมาก
นอนลงนอน นอนลง นอนลง
บอกซ้าย
นอนลง
ได้ขวาบอกขวาไปซ้ายนะครับ
เว้ยบักไอ้นี่แม่ไปให้นอนเราไปอยากนอน นอนลง
ปลดโซ่
นอนลง
ถ้าปลดโซ่นี่วิ่งสนั่นเลยนะ
ไม่มีวิ่งครับระดับนี้ วิ่งกระโดดลงสิครับ
อ๋อ
มันกวนนะนี่มันกวนไม่อยากให้เอาลงนะนี่
อยู่นั่นแหละ
มาละ
มาที่ไหนอย่างนั้นช้าง บัวบอกตัวอะไรมาขึ้นหลังเนี่ย
ไร มึงว่ามันกวนกูมาไหลเนี่ย
ฮะกวนรถ
เฮ้ย นอนลงนอนลง นอนลงสิ
บัวอยากให้พ่อมาขี่เล่นทุกวันเลย
นอนนอนลง นอนลง นอนลง นอนลง
ดู ดู นอนละ เล่นอิหยัง
มาลงดิ มาเลยมันดื้อ